สวัสดีครับผมพลอยสยาม 39 ครับ ทีม PT เพอร์มาครับพลอยสยามครับพลอยสยาม 39 จอร์จไดนาโม หมูหวานช็อป เต่าบินเชียงกง TJM ไทยถาวรครับ แล้วก็รวมดาวงานวัด แล้วก็ King of Road ครับ โคเดเวอร์การธนวัฒน์วังบรรพตครับ เมื่อก่อนผมเล่นรายการ โทฟี่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ได้รู้จักรายการ10เซียน แล้วก็เป็นมนต์เสน่ห์ของรายการ Challenge นะครับ มันจะเป็น1ใน 10 ของประเทศไทยครับ ที่แบบว่ามีโพเดียมให้ยืน ผมก็มีเป็นแอร์ล็อกหน้าหลังนะครับ แล้วก็เครื่องขุมพลังก็จะเป็น Toyota 3S GTE ครับผม วางแผนก็ดูเกมต่อเกม แล้วก็คิดวางแผนในการที่จะสู้ SS ต่อไปครับ ปีหน้าจะมีเพิ่มเติมก็จะมีอาจจะมีเรื่องระบบเรื่องพวกยางนะครับ เรื่องระบบโช้คพวกโช้คอัพอะไรเงี้ยครับเพิ่มเติมเรื่องความสูงอะไรเงี้ยครับเพื่อใช้กับการแข่งขันรายการ10เซียนครับฝากติดตามพลอยสยาม 39 ด้วยนะครับ จะทำให้ดีที่สุดครับผม